สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SomDee channel ช่องแห่งการเรียนรู้งานอิเล็กทรอนิกส์ และซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้ว เรื่อง การทำงานของวงจร panasonic tc สอง หนึ่ง จี เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ บี เอส นะครับ เรามาเริ่ม การทำงานของวงจรภาค Horizontal เลยนะครับ เริ่มจากแรงไฟ สิบเอ็ด โวลต์ที่ได้จากการทำงานของวงจร Switching Power Supply นะครับ ผ่านไดโอด Rectify ออกมาเป็นแรงไฟบวก สิบเอ็ด โวลต์ ดี ซี ผ่าน แอล แปดหกสอง วิ่งเข้ามาที่ อาร์ แปดหกศูนย์ ยี่สิบสอง โอห์ม อาร์ แปดหกศูนย์ ทำหน้าที่ drop แรงดันไฟให้เหลือไฟ แปด โวลต์ โดยมี Zener ดี แปดเจ็ดสอง เป็นตัวรักษาระดับแรงดันไฟให้คงที่ จากนั้นไฟ แปด โวลต์ ก็จะวิ่งเข้าที่ขา สามสิบหก ของ ไอ ซี หกศูนย์หนึ่ง เพื่อเข้าไปเลี้ยงวงจร ฮอ ให้เกิดการทำงาน เกิดความถี่ หนึ่งห้าหกสองห้า เฮิรตซ์เพื่อส่งไปยัง ฮอ เอาพุตนะครับ เราจะกลับมาที่แรงไฟหลักนะครับ ก็คือแรงดันไฟ หนึ่งร้อยสี่สิบ โวลต์ บวก หนึ่งร้อยสี่สิบ โวลต์ ดี ซี นะครับ บวก หนึ่งร้อยสี่สิบ โวลต์ ดี ซี ได้จากการทำงานของวงจร Switching Power Supply ผ่านวงจร Rectify นะครับ กรองไฟให้เรียบโดย ซี แปดหกสาม สองร้อยยี่สิบ ไมโคร หนึ่งร้อยหกสิบ โวลต์นะครับ จากนั้นก็จะวิ่งมาที่ อาร์ ห้าหนึ่งแปด สามจุดสาม โอห์ม แล้วก็ อาร์ ห้าหนึ่งเก้า สองจุดสอง โอห์ม นะครับ จากนั้นจะวิ่งเข้ามาที่ Flyback Transformer ขาที่ เก้า นะครับ ออกขาที่ สิบ ก็คือ ที ห้าศูนย์หนึ่ง Flyback Transformer ไฟ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ วิ่งมาจ่อที่ขา C ของ คิว ห้าห้าหนึ่ง นะครับเป็นทรานซิสเตอร์ Hall output นะครับเอามาจ่อไว้ก่อน นะครับ จากนั้นอีกส่วนหนึ่งของแรงไฟ B บวก หนึ่งร้อยสี่สิบ โวลต์ ดี ซี นะครับ วิ่งลงมาข้างล่าง นะครับ ผ่าน อาร์ ห้าหนึ่งแปด ห้าหนึ่งเก้า แล้วผ่าน อาร์ ห้าศูนย์แปด ห้าศูนย์เก้า นะครับเข้ามาที่ หม้อแปลงฮอได ที ห้าห้าสาม เข้าขาสามออกขาหนึ่งแล้ว มาจ่อไว้ที่ขา C ทรานซิสเตอร์ คิว ห้าศูนย์หนึ่ง ฮอได ฮอไดฮอเอายังไม่ทำงาน นะครับ ฮอไดฮอเอาจะทำงานได้ ก็ต่อเมื่อมีความถี่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า เฮิรตซ์ นะครับเข้ามาเป็น ไบอัส ให้เกิดการ ทำงาน นะครับ ความถี่ หนึ่งห้าหกสองห้า เฮิรตซ์ ที่ได้จากการทำงานของวงจรฮอภายในตัว ไอ ซี หกศูนย์หนึ่ง นะครับ ออกมาที่ขา ยี่สิบ นะฮะ จากนั้นก็จะวิ่งเข้ามาที่ ขา B ของ คิว ห้าศูนย์หนึ่ง ทรานซิสเตอร์ฮอได ขา B ทรานซิสเตอร์ฮอไดมี bias หรือความถี่เข้ามา ก็จะเกิดการทำงานหรือนำกระแส คิว ห้าศูนย์หนึ่ง เกิดการทำงาน T หม้อแปลง ที ห้าห้าสาม เกิดการเหนี่ยวนำนะครับจากขด P ไปขด S นะ จากนั้น คิว ห้าห้าหนึ่ง Hall output ก็จะ ทำงานนำกระแสเหมือนกัน นะครับ ฮอไดทำงานหม้อแปลงทำงานฮอเอาทำงาน นะเกิดการนำกระแส นะครับ จากนั้น ก็จะมีพันนะครับ เอฟ ดี ไอ นะฮะหรือเราเรียกว่าฮอพันนั่นเอง ป้อนกลับไปยัง ไอ ซี หกศูนย์หนึ่ง ขาที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เพื่อให้ ไอ ซี หกศูนย์หนึ่ง รับทราบ การทำงานของภาค Hall output นะฮะ Hall drive ทำงาน Hall out ทำงาน Flyback เกิดการเหนี่ยวนำก็จะเกิดแรงไฟตามขาต่างๆของหม้อแปลง flyback transformer นะครับ ขาที่ ห้า จะเป็นขาไฟจุดไส้หลอดหรือฮีเตอร์ ขานี้นำไปใช้จุดไส้หลอดให้ติดเป็นแรงไฟ เอ ซี อีกขาหนึ่งขาที่ เก้า นะครับ ขาที่ เก้า ออกขา หนึ่ง ตัวนี้ขานี้จะเป็นแรงไฟบวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โวลต์ไปเลี้ยงในส่วนของวงจร อาร์ จี บี แอม นะครับ อาร์ จี บี แอม ต่อมาครับ ไฟอีกชุดหนึ่งที่ออกจากหม้อแปลง flyback transformer นะครับ ออกมาที่ขา สาม ก็คือ แรงไฟ เอ บี แอล Automatic Beam Limit นะครับ หรือวงจร ที่เราเรียกว่าควบคุมความสว่างของหลอดภาพนั่นเองนะครับ Beam Control นะครับ หลักการใช้ไฟลบหักล้างกับไฟ B บวกนะครับ แล้วส่งไปให้กับ ไอ ซี หกศูนย์หนึ่ง รับทราบนะถ้าขาที่ สิบ ของ ไอ ซี หกศูนย์หนึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงนั่นเท่ากับว่า เกิดการจอสว่างมืดนะฮะบวกมาก จอมืดลบมาก จอสว่างนะครับ นี่คือการทำงานของวงจรภาคฮอริซอนตอลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แรงไฟทั้งหมดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อในส่วนของคลิปหน้า อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ